สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ พูดสั้นๆแต่ร้องไห้ทั้งงาน เปิดคำพูดเบลล่าราณีที่พูดกับแฟนคลับหลังจบงานสั้นๆแต่ทำแฟนคลับร้องไห้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกวงการบันเทิงและแฟนคลับเป็นอย่างมาก เมื่อพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่าราณี ได้ลดสถานะจากคนรู้ใจเหลือแค่เพียงพี่น้อง ปิดตำนานรัก เก้า ปี ทำให้แฟนคลับต่างรู้สึกเสียดายที่รักครั้งนี้ต้องจบลง เพราะทั้งคู่เป็นที่รักของคนรอบข้าง อยากให้ครองรักกันยาวนานกว่านี้ โดยเบลล่าได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ โดยบอกว่า ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราสองคนรู้จักกันมานานแล้ว เรียนรู้ศึกษากันมาตลอด แต่เมื่อเรามีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน ก็มาตกลงและปรึกษากันว่าจะเป็นพี่น้อง รายละเอียดไม่ขอลงรายละเอียดนะคะ เรียกว่าปรับสถานะเป็นพี่น้องที่ห่วงใยค่ะ สำหรับภาพที่ชาวเน็ตแชร์ออกไปทั้งคู่ยังไปทานข้าวด้วยกัน เบลล่าชี้แจงว่าเป็นภาพเก่าเมื่อหลายปีแล้ว ส่วนประเด็นมือที่สามยืนยันว่านะตอนที่คุยกับเวียเพื่อลดสถานะจากคนรู้ใจมาเป็นพี่น้อง ไม่มีเรื่องมือที่สามอย่างแน่นอน ถามว่าตนทำไมถึงเข้มแข็งขนาดนี้ เจ้าตัวบอกว่าเพราะเลิกกันด้วยความเข้าใจและครอบครัวทำให้เข้มแข็ง สุดท้ายเบลล่าขอบคุณทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่ส่งมาให้ โดยในวันนี้ทีมงานของเราจะพาย้อนไปฟังคำพูดที่เบลล่าเคยเล่าถึงนิสัยที่แท้จริงของเวีย ซึ่งเบลล่าบอกว่าพี่เวียเขาเป็นคนสันโดษไม่นึกถึงกันบ้างเลย เขาเป็นคนที่เข้าใจทุกคน เข้าใจทุกอย่างไปหมด นี่แหละค่ะ คือความประทับใจ ต้องบอกว่าทำเอาแฟนคลับต่างประทับใจเมื่อล่าสุด เอฟ ซี รายหนึ่งเผยคำพูดเบลล่าราณี ที่พูดกับแฟนคลับหลังไมค์หลังสัมภาษณ์ยอมรับว่าเลิกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ทำเอาแฟนคลับปาดน้ำตา หนึ่งประโยคที่ทำให้มีน้ำตา รักษาเนื้อรักษาตัวนะทุกคน ประโยคสั้นๆกับแววตาของผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่พูดกับแฟนคลับหลังจบงาน อาจเป็นคำพูดทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่สำหรับเรามันพิเศษมาก มันคือความรักความห่วงใยที่พี่เขามีให้แฟนคลับมาตลอด รักสุดใจ แฮชแท็ก เบลล่าราณี ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ